I don't get it. That thing knew us too well. Aren't most of Ben's foes trapped in the Null Void?
That's what I'm worried about. Making null void portals is plumber technology, and nothing has ever escaped.
Look! More drones! And they're attacking a group of Forever Knights.
Forever Knights? Maybe Enoch is behind all this.
Talk about getting caught between a rock and a hard place. Whose butt am I supposed to kick?
I think all of them?
Sounds like a plan.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Ben ten Protector of Earth กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนคลิปนี้เราก็เป็น part ที่ สอง แล้วนะฮะเราได้ตัว Accelerate มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็คลิปนี้ถ้าเสียงผมแปลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอัดคลิปก่อนไปเรียนเหมือนเดิมนะฮะทุกคนโอเคลองแปลงร่างดู Accelerate เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเร็วนะครับทุกคนเวลาเราเดินเนี่ยมันจะเดินค่อนข้างเร็วนะเดี๋ยวมาดู skill พิเศษกันนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกคนมันก็สามารถพุ่งแบบ คือความเร็วอะเออใช้ความเร็วเป็นการพุ่งนะ skill ของมันโอเคประมาณนี้ฮะทุกคนด่านนี้เราก็น่าจะเป็นเราต้องสู้กับพวกไออัศวินอมตะนะครับไม่รู้เขาเรียกอัศวินอมตะหรือเปล่านะไอพวก Forever Knight นะฮะนี่มันออกมาแล้วฮะทุกคนจัดการไปเลยดิตอนนี้เรายังไม่มีท่าอะไรนะฮะสำหรับตัวนี้คือเราก็มีแต่ท่าไอเนี้ยนะฮะทุกคนไอที่วิ่งวนนะเออมัน damage ดีป่าวะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนี่ไงโดนไปดิโอ้โหเชื่อมันใช้อย่างยากอะทุกคนผมเล่นมันจอยโอเคสวยมาดิต่อยต่อยเฮ้ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนผมค่อนข้างชอบเลยนะ Accelerate เนี่ยโหสับยับโอเคไปต่อฮะผมไม่แน่ใจนะว่าด่านนี้จะมีบอสหรือเปล่าแต่น่าจะไม่มีนะทุกคนน่าจะแค่สู้กับพวก Forever Knight นะฮะโอเคสวยต่อยดีมาดิมีตัวใหม่มาครับทุกคนเป็น Forever Knight Sniper นะฮะโอเคเป็นตัวยิงเลเซอร์ใช่ไหมนี่ไงมึงยิงกูเหรอเฮ้ยกูต่อยไม่โดนโอเคสวยไอตัวโบ้ที่มันยิงเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญเลยนะทุกคนถ้าผมเล่นโหมดยากๆเนี่ยมันจะตายยากแล้วแม่งยิงแรงน่ารำคาญนะทุกคนโอเคโดนนี่ไงโดนกูถีบหน้าไปดิมาอีกแล้วครับทุกคนขอจัดการก่อนแล้วกันโอ้ไม่โดนอะไรเลยโอเคสวยไปต่อเลยตรงนี้โอเคตรงนี้เราต้องใช้ความสามารถของ Accelerate นะทุกคนก็คือการวิ่งเร็วเข้าไปนั่นเองนะฮะโดยทำการกด O นะฮะโอเคไปเฮ้ยเดี๋ยวไอเวนแม่งลากจอยอย่างยากเลยเว้ยทุกคนเอาอย่าหลอนดิเออโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่จอยมันเออเออนิดนึงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเก็บ ดี เอ็น เอ พลังงานกับเลือดตรงนี้ก่อนโอเคสวยมาแล้วครับตัวใหม่มาอีกแล้วครับทุกคนเป็น Forever Knight Gladiator เหรออ่านงี้ปะมีความสามารถอะไรถือดาบเหรอมาดิไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้องกูต่อยไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยโอเคทีบทีบยอดหน้าตายห่าโอเคด้านบนมี sniper สองตัวนะครับมาดิสวยเฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บก่อนก็มาดิ นี่โดนไปดิโอเคสวย มีอีกไหมตรงนี้ อ้าวโอเคมันเกิดมาใหม่ มาดินี่ไงโอ้โหโดนกูถีบยอดหน้า ถีบอือสวยตายนะฮะ แล้วไงเฮ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอวะ มามามามันมาทั้งหมดเลย กูวิ่งวนรอบไม่โดนสักตัวโดนตัวเดียวเหลือจะเชื่อ มันคุมยากนะทุกคนจอยของผมมันเป็นจอยแบบระดับกากๆอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวกูตายเฮ้ยอย่าพึ่ง ไอ้ชิบหายมึงขึ้นไปดิ โอเคต่อยสวย หมามึงต่อเลย นี่อะตายไปดิ โอเคมีทางนี้อีก มึงยิงกูเหรอนี่อะโดนไปดิโอเคสวยโอเคไปต่อเลยฮะทุกคน เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้มันน่าจะลงมาอีกหรือเปล่านี่ไง ผมอัดคลิปตอนเช้าด้วยทุกคนเสียงมันก็อาจจะแบบไม่สบายนะฮะ ขออภัยด้วยแล้วกันมาดิ เฮ้ยกูจะตายแล้วเลือดจะหมดขอเก็บเลือดก่อนโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ มึงเหรอโลเหรอโลเหรอดีโดนไปดิ เฮ้ยกูจะตายชิบหายกูรำคาญจัดเลยพวกตัว sniper เนี่ยขอเก็บเลือดหน่อยโอเคสวย อีโดนไปดิ โอเคสวยไปต่อเลยนะฮะเอาชิบหายกูโดนลงมาทำไมเนี่ย เอาแล้วมันมาเกิดตรงนี้เลยโอเคได้อยู่ขอเป็น Heat Blast บ้างแล้วกันนะฮะ เราต้องไปตรงไหนวะ โดดไปอ่ะ โอเคมาแล้วฮะ ไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ ต่อยต่อย เฮ้ยมีการ Sumo Slammer โอเคดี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 แล้วฮะที่เดินมาแล้วไปตรงไหนต่อโอเคเดินมานี่ใช่ไหม มาอีกแล้วครับทุกคนหมาดิเจอ Heat Blast กูหน่อย ปอนมาไฟปุ้ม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  <laughs> แต่มันตายก่อนนะโอ้โหยเชื่อมากันเต็มเลยเหรอวะ โอ้โหกูปล่อยไม่โดนใครเลยเหลือเชื่อจัด นี่ไงโดนไปดิโดนหมัดไฟยัดหน้าไปดิโอเคสวย อ้าวท่าใหม่มาอีกเลยครับทุกคน เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น Accelerate ไหมหรือจะเอาเป็น Heat Blast ดีวะทุกคน Dragon Breath ลมหายใจมังกรเหรอ เฮ้ยน่าสนว่ะทุกคนลองดูดีกว่า กด โอ กดสี่เหลี่ยมนะฮะจะเป็นไงมาดู นี่ไงโอ้โหเป็นการพ่นไฟนะทุกคนเฮ้ยดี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 ชอบชอบชอบ เฮ้ยดีว่ะเวลาเราโดนชุลมุนแล้วก็พ่นไฟลวกแม่งเลยนะฮะโอเคดีดีดี ตรงนี้เหมือนว่าจะต้องใช้ความสามารถของโฟอาร์มดันหินนะฮะทุกคนโอเคจัดไป โอเคดันไปเลย สวยอ่ะมันติดติดแล้วโอเค อันนี้ เอาไม่ใช่เหรออันนี้มันไว้สำหรับ cannonball กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนี่ว่าเออแสดงว่าเราก็ต้องเดินไปต่อดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูร่วงใจเย็น โอเคโดดดีๆ โอเคมาละ เฮ้ยมีตัวใหม่มาครับทุกคนเป็นบอมโดนนะฮะอย่าบอกนะว่ามึงจะยิงระเบิดอะ ไอพวกวิวแก๊กมันยังไม่หมดอีกเหรอตายไปซะอันนี้กล่องอะไรไม่รู้ทุบมั่วเลยนะฮะมานี่ไงกูใส่ยับ กูใส่ยับ อ๋อมันยิงระเบิดว่ะมาดิ มาให้หมดเลยขอเป็นฝูงได้ป่ะ คือแบบจะตะบันหน้าทีเดียวเลยอะ โอเคสวยตรงนี้มีก้อนหินนะฮะเราต้องดันไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อย โอเคเราต้องดันนะครับผมจัดไป อ่าโอเคเยี่ยมแล้วก็เดินข้ามได้เลยนะฮะสวยมาแล้วเฮ้ยตรงนี้มีอะไร มีพลังงานนะครับทุกคนเป็น Atomic Power นะฮะเราน่าจะได้พลังโจมตีมาหรือเปล่าแล้วไปทางไหนวะ ชิบหายละขึ้นมาบนนี้เหรอมา ขอลองทีหนึ่งดิ เนี่ยโดน เฮ้ยหรือว่า power มันคือพลังงานไม่ลดเอาไม่เกี่ยวเว้ยมันคือ damage มั้งนะทุกคนตัวแดง โดนไปดินี่มึงออกมาให้หมดเลย ขอหมัดเดียวพอ โดนไหมเนี่ยไอเวนโอเค สวย แล้วไงมาอีกแล้ว Gladiator เหรอมันชื่ออะไรวะลืมว่ะ โดนอะไม่รู้ที่รู้โดนกูหมด นี่ไงโดนยัดไปดิโอ้โหตายโอเคลงไปด้านล่างนะฮะทุกคน ปึ๊บปั๊บ ตายไปเนี่ยโอเคไม่ตายไปต่อเลยฮะ ตรงนี้มีอะไร มีกล่องนะครับอ้าวโผล่มาอีกแล้วฮะ ซัดดิ ซัดดิครับมาดิผมว่าเร็วๆนี้เราได้อุ้ย ตัวใหม่มาอีกแล้วครับทุกคนเป็น Forever Champion นะฮะ <coughs> Forever Champion เหรอดูทรงแล้วน่าจะอึดนะฮะตัวนี้ อีกไม่นานเราน่าจะได้สู้กับ Enos นะฮะทุกคนไอตัวอัศวินหน้ากากเหลืองๆอ่ะมันน่าจะเป็นบอสนะเออ น่าจะ part สองน่าจะ part สามมั้งนะทุกคนไม่รู้ part นี้จะได้สู้หรือเปล่าแต่จัดการไอพวกลูกกระจอกมันก่อนนะฮะ มา นี่โดนกูไปดิสวย อยู่ไหนอีกโผล่มาโอเคอยู่นี่มึงยืนเนียนเหรอมึงคิดว่ายืนแล้วมึงตรงนี้มึงจะรอดเหรอวะฮะนี่อะโดนไปดิ แล้วไงต่อครับโผล่มาอีกแล้วฮะแชมเปี้ยน กูใส่ใส่ยับ นี่อ่ะ โอ้โหแม่งอึดมากครับทุกคน นี่ขนาดผมเล่นโหมด easy แล้วเนี่ยมีต้องโดนหลายทีเลยอะ เชื่อเอาเรื่องจัด ไอ้ลูกกระจอกนี่ก็นิ่มๆนะฮะ อีกตัวหนึ่ง โดนไปดิ เรียบร้อยฮะโอเคเราน่าจะต้องไปทางโน้นนะแล้วก็ต้องดันหินไปเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวกูจะดันหินไม่ได้จะหยิบหิน โอเค ไปสวยเดินไปเลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูทางนี้ก่อนทางนี้มีอะไรอีกเปล่า เฮ้ยมีทางไปเหมือนกันนะฮะทุกคนเฮ้ยมีอะไรอะลองไปดูไหม ไอ้ซอกข้างในห้องนี้มันมีอะไรวะทุกคน ผมอยากจะลองไปดูว่ะ โอเคลองเข้าไปดิ เฮ้ยเข้าได้ปะเนี่ย เอาเข้ามาแล้ว โอเค มีอะไรอะ ดี เอ็น เอ Boost ดี เอ็น เอ Boost คืออะไร โอเค ไม่รู้ช่างมัน กลับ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  กลับนี่น่าจะวิ่งออกได้ โอเค สวย โอเค ไปทางนี้เลยนะฮะ โหมึงบังคับยากจังวะเฮ้ย กูเดินปกติก็ได้อะ เฮ้ย ตอนนี้เราออกมาอยู่ตรงภูเขาแล้วนะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ไปต่อเลยนะฮะ ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย ตรงนี้เป็นโล่เหรอ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย Invisible Ice คืออะไรอ่ะ มันเป็นเป็นยาล่องหนเหรอ ไม่รู้ทุกคน มันเป็นเกี่ยวกับเหมือนเกาะน้ำแข็งเหรอ ไม่รู้ โดนกู โดนกูที่รู้ว่ามึงโดนกูแล้ว ขอปั่นหน่อย ขอปั่นหน่อย นี่ไงโดนไปดิ โดนตัวเดียวด้วยนะ ไอตัวน่ารำคาญเนี่ยมึงต้องโดนหนัก เอ้ย มาดิ มาอีกแล้วครับทุกคน จะมากี่ตัวก็โดนผมอยู่ดีอ่ะ แค่นั้นแหละ ใส่ นี่ไงโดนกระแทกหน้าไปดิ โอเค ไปต่อเลยครับผม เฮ้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ดีนะกูไม่ร่วง โอเค เฮ้ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวร่วง เฮ้ย ไอเวนแม่งทำ โอ้โห เกมแม่งทำให้กูเสียวนะ โอเค เดินไปต่อเลย เฮ้ย ตรงนี้มี มีแต้มอันนี้ อย่าบอกนะว่าจะมีดาว มีการ์ดหรือเปล่า ขอลองเก็บดูก่อน เฮ้ย มันเก็บยากจังวะ โอเค มี มีการ์ดจริงด้วยนะ โอเค ใส่ อุ้ย มันมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงแบบนี้ต้อง นี่ไง มาเป็นฝูงแบบนี้ต้องจัดการด้วยวิธีนี้ นี่ โอ้โห สามตัวเรียบ มาอีกแล้วครับทุกคน แชมเปี้ยนมาด้วยนะรอบนี้ โดนกูไปดิ โอ้ย มันมาเยอะๆแบบนี้นะ เอา Heat Blast เผาลวกก่อนทุกคน แต่ไม่เป็นไร ใช้ Accelerate ไปก่อน นี่ไงกระแทกหน้า สวย โอเค ไปต่อเลย อะไรของกูวะเนี่ย กูเดินยังไงให้ร่วงไอ้เวน จอยมันเป็นห่าอะไรวะ โอเค ใช้ Heat Blast แล้วกัน ไป นี่ แล้วตรงนี้จะขึ้นยังไงครับ โอเค โดดอย่างนี้ได้เลย สวย ดี อ่า โอเค ดีดีดีโดดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน อย่าร่วงก็พอ สวย มาแล้ว มีอะไร ออกมาสิ โอเค ใช้ท่าหน่อย นี่ โดนกูเผาลวกไปดิ ลมหายใจมังกร รู้จักเปล่าไอ้น้อง ใส่ ใส่ เรียบร้อยตาย โอเค มาอีกแล้วครับทุกคน เป็นไอหุ่น ไอหุ่นโดรนธรรมดานะฮะ สวย ขอเผาอีกทีนึง นี่ไง โดนกูย่างไปดิ ลมหายใจมังกรรู้จักไปน้อง สวย ใส่ อ้าวท่าใหม่มาอีกแล้วครับทุกคน โอเค ตอนนี้ Headblast เราไม่สามารถอัพได้แล้วนะ เนื่องจากว่าเราอัพเยอะๆแล้วนะทุกคน ขอเป็น Accelerate แล้วกันนะ Forearm ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เอาเป็น Accelerate แล้วกันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นท่าอะไรนะทุกคน ขอย่างไอ้พวกนี้ก่อน เผา นี่ไงโดนไปดิ โดนกูลวก ไม่เข็ดหรอ ไม่เข็ดหรอ ตาย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูท่า Accelerate กันฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม โอ้ ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็แค่เป็นการกระโดดเตะเสยหน้านะฮะ โอเค ประมาณนี้ น่าจะพอมีประโยชน์อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวจะล่วง ไอ้ห่า โอเค เดินดีๆ เดินดีๆ อันนี้โดดข้าม อ้าว เรามาด้านบนยอดแล้วครับทุกคน บนนี้มีอะไรเอ่ย มีแชมเปี้ยนนะ มาลองท่าใหม่ทีดิ เดี๋ยว ขอลองท่าใหม่หน่อย เฮ้ย มันใช้ยาก นี่ไง โดนกระแทกหน้าไปดิ โอ้โห ตาย โดนเท้าอัปเปอร์คัตเสยคาง บอกเลยคางหลุดนะฮะ มาใส่อย่างเดียวนะ ผมเน้นกดมั่วเลยนะทุกคน ขอปั่นทีนึงดิ อยู่กันเยอะเนี่ย ขอปั่นทีนึง นี่ไงโดนไปดิ โอ้โห ตัวนี้ถึงกับกระโดดเลยนะฮะ ตัวเด้งเลยทีเดียว ใส่ เฮ้ย มันออกมาเยอะจังวะทุกคน ชิบหายแล้ว กูจะรอดไหมเนี่ย โอเค ปั่น สวย เริ่มมันมือแล้วทุกคน มันออกมากันเยอะจัด โอเค ผมเน้นใส่อย่างเดียวนะ เรียบร้อย อ้าว มีอีกตัว มีสองตัว กูใส่ยับอะ มาดิ โดน โอเค จบแล้วนะฮะทุกคน มี cutscene หรือเปล่า
Tell me, what's going on here? Whose drones are those?
โดนกูไปดิครับ นอนแอ้งแม้งเลยที
We were making haste toward the area known as fifty-one.
เดียว มัน พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ผมฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
Lord Enoch leads our campaign there to smite the off-world infestation.
หรือเปิด ซับไตเติลด้วยไม่ใช่อะไร แต่ไม่เป็นไรผมเล่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเปิด part หน้าแล้วกัน
Enoch is taking over Area fifty-one?
He seeks only to emancipate it. Lord Enoch will use the technology therein to power a weapon of worldwide deliverance. To stop the Forever Knights is to deprive the Earth of its last, best hope.
Enoch doesn't offer hope to anyone but himself.
We should find him before he makes a bad situation even worse.
ผมไม่รู้ นะทุกคนว่ามันคุยห่าอะไร กันนะฮะผมฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ โอเค โอเคฮะ เอาเป็นว่าจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะทุกคน part หน้าเราอาจจะได้สู้กับบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจ สู้กับไออีน็อกไออีอะไรเนี่ย ไอหน้ากากเหลืองๆนะฮะทุกคน หรือเปล่าไม่แน่ใจ Area ห้าสิบเอ็ดนะฮะ ตอนต่อไป โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บาย